สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง nokvitFriendandfarin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทะเลนะคะ ไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป ทะเลกันนะคะ น่าตื่นเต้นมากเลย งั้นเราไปดูตอนที่ถึงแล้วกันดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ โห สวยมาก เนี่ยทะเลเนี่ยคือเรามานานใช้ได้เหมือนกันนะ โห นะคะ สวยมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ขึ้นรถดีกว่าค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ขึ้นรถเสร็จแล้วกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ขึ้นรถมาแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนที่ถึง ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ่อกุ้งนะคะ เนี่ย มืดเชีย มาถึงตอนมืดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยนะคะ บ๊ายบาย